สวัสดีค่ะ ดิฉันจ่าสิบตำรวจหญิงเพชรรัตน์พงษ์ชัยโชติเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์สน.บางนาสามีภรรยาพาภรรยามาแจ้งความว่าภรรยาโดนข่มขืน
นายคนนี้ครับพาภรรยาขึ้นมาอวยพรปีใหม่ มาแจ้งความครับ
ผมจะมาแจ้งความครับ
คุณจะมาแจ้งความเรื่องอะไรครับ
เมียผมโดนข่มขืนน่ะแจ้งได้ไหม
เมียโดนข่มขืนโอ้ยพี่โอ้โหผมเห็นใจพี่จริงๆ
ได้ครับได้ ถ้าอย่างนั้นต้องรีบพาภรรยาคุณไปพบแพทย์นะครับ เพื่อตรวจร่างกายหาร่องรอยถูกข่มขืน
โอ้ยตรวจไม่ได้
อ้าวทำไมงั้นล่ะครับไม่ได้ได้ยังไงล่ะครับก็ต้องตรวจตามขั้นตอนสิครับพี่ครับ
ทำไมจะไม่ได้ล่ะครับก็ในเมื่อคดีข่มขืนเนี่ยมันต้องตรวจร่างกายหาร่องรอย
ตรวจไปก็ไม่มีวันเจอ
ทำไมอ่ะ ถ้าตรวจก็ต้องเจอสิ
ไม่เจอ
ทำไมมันถึงไม่เจอ
หลังจากที่มันโดนข่มขืนเนี่ยผมพาไปหาหมอทำรีแพร์ใหม่แล้ว
อ๋อทำรีแพร์แล้วจะบ้าเหรอพี่ทำแบบนี้หลักฐานก็หายหมดสิครับ พี่นี่ก็
ฮะทำรีแพร์ไปทำมาทำไมอ่ะ
ไม่ทำได้ไงอ่ะก็นึกถึงหัวอกผมบ้างสิมันโดนยับเยินซะขนาดนั้นน่ะไม่ทำรีแพร์ได้ไงขนาดรถของผมอ่ะกันชนถลอกในเดียวผมยังเปลี่ยนทั้งงานและนับภาษาอะไรกับเมียของผมต้องทำสิ
ใช่ครับมันจะได้ขับได้ดีๆครับว้ายพี่เมียครับพี่ไม่ใช่รถจะเคาะจะป่าผูเหมือนรถได้ยังไงดูเอามาเปรียบกันซะได้ถึงจะมือสองเหมือนกันก็เหอะพี่มันคนละเรื่อง
จะหาร่องรอยเจอได้ไงล่ะผมอ่ะพาเมียเนี่ยไปทำรีแพร์มาเรียบร้อยแล้วผมจะพาเมียไปตรวจเจออะไรล่ะครับเนี่ย
ขอขอบคุณจ่าสิบตำรวจหญิงเพชรรัตน์พงษ์ชัยโชติเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์สน.บางนาเจ้าของเรื่องไปทำรีแพร์